สวัสดีและนี่คือฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับผมในที่นี้ ก็คือเราจะได้เป็นเนื้อไก่ไม่ได้เผานะอันนี้วงจรก็จะแค่นี้เลยง่ายๆนะครับผมและนี่คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มไก่ Minecraft นะครับผม อันนี้ผมลองใน Java นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราขุดบล็อกลงไป2บล็อก วาง chain ไป1อัน ฝั่งนี้ก็ได้นะยาวๆ แล้วทำการมากด shift ที่ขวา hopper แล้วให้วาง dispenser หันมาฝั่งนี้ ข้างหลัง dispenser เนี่ยเราวางเป็น hopper นะครับตรงนี้ก็วางเป็น slab ด้านบนนี้เราวางเป็น กระโดด shift คลิกขวารัวๆเลยเป็น observer นะครับเราวาง slab ไป2อันนะครับผมข้างบนนี้ เราวางเป็น นี่นะครับแล้วเราก็ shift ขึ้นมานี้วางตรงนี้แล้วก็วางเป็น หันลงมานะ shift นี่ dispenser หันลงมา และให้เราเนี่ย ทำลาย dispenser ตรงslab ตรงนี้นะครับวางเป็น เรียกว่าอะไรอะ redstone นะครับผมแล้วเราวางเนี่ย เลเวอร์ไว้ตรงนี้นะครับส่วนด้านหน้านี้เนี่ยให้เราวาง trapdoor ไป2อัน ชึบประมาณนี้ ชึบ ชึบประมาณนี้นะครับแล้วเราทำการใส่ไข่ด้านบนนี้ ชึบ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 ประมาณนี้แล้วเราเปิดเครื่องได้เลย ปิด นี่ประมาณนี้ ไก่ก็จะเกิดออกมานะครับพอไก่ออกสมมุติไก่ออกไข่ อย่าลืมวางด้านหน้าด้วยนะครับไก่ออกไข่เนี่ย แล้วไก่ตรงนี้โตเนี่ยมันก็จะเป็น นะครับผมจะได้เป็นประมาณนี้ พอไก่เกิดออกไข่นะครับก็จะเป็นโตพอโตเนี่ยมันก็จะตายนะครับเราจะได้เป็น เนื้อไก่นะครับผม แต่ว่าในที่นี้ไม่ได้เป็นลาวานะครับก็คือฟาร์มไก่ง่ายๆนะครับผมนะครับพอไก่มันโตสมมุติไก่มันโตใช่ปะ เราจะได้เป็นเนื้อไก่กับปีกไก่ประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นแบบเผานะ อันนี้เป็นแบบว่าง่ายๆนะครับผมไม่มีวงจรเผานะครับก็ไม่มีแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ